สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นสำคัญมาก ๆ ค่ะ เหมือนเป็นเอ่อเข็มทิศนำทางระบบบริการสุขภาพของไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าเลย
ครับผม
นั่นก็คือแผนปฏิบัติราชการกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ระยะ ห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าทิศทางหรือว่าเป้าหมายแล้วก็กลยุทธ์หลักๆ เนี่ยที่จะกระทบต่อสุขภาพของพวกเราคนไทยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ เอกสารฉบับนี้ถ้าจะให้เปรียบก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยนะครับ ที่ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือที่เราเรียกสั้นๆ กันว่าสบสเนี่ยเขาวางเอาไว้เพื่อจะขับเคลื่อนภารกิจสำคัญสำคัญเลยก็คือทำให้ทั้งระบบบริการสุขภาพที่มาจากสถานพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบสุขภาพที่ดูแลโดยภาคประชาชนเองเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้น
อ๋อค่ะ
แล้วก็เน้นการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย ให้ได้รับบริการที่ปลอดภัย แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเอ่อพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เป้าหมายของการคุยกันวันนี้ก็คือการสกัดเอาเอาใจความสำคัญที่สุดออกมาให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ว่าใน ห้า ปีต่อจากนี้ไปเนี่ยสบสเขามีแผนจะทำอะไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมด้านสาธารณสุขของประเทศเรายังไง ก่อนจะไปดูรายละเอียดในแต่ละส่วนนะคะ อยากให้ช่วยฉายภาพรวมให้เห็นก่อนได้ไหมคะว่า วิสัยทัศน์หรือว่าภาพใหญ่ ๆ ที่สบสเขาวาดไว้เนี่ยคืออะไรคะ
ได้เลยครับ ถ้ามองภาพใหญ่สุดเลยนะ วิสัยทัศน์หลักของสบสเนี่ย คือการวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนให้มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อเป้าหมายหลักๆ สอง อย่างนะครับ คือ หนึ่ง เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับบริการที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย แล้วก็ สอง เพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตัวเองด้านสุขภาพได้อย่างยั่งยืน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเข้ามาด้วยครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าจะให้ขยายความง่ายๆนะครับ ก็คือเขาอยากเห็นภาพอนาคตที่ หนึ่ง ประชาชนคนไทยเนี่ยได้รับบริการสุขภาพที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย ไว้ใจได้ สอง คือ คนไทยเรามีความรู้ความสามารถในการดูแลสุขภาพตัวเอง ชุมชนก็สามารถจัดการเรื่องสุขภาพกันเองได้อย่างเข้มแข็ง และก็ยั่งยืน และ สาม อันนี้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นไปอีกคือ ช่วยผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ ในระดับนานาชาติ หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆคำว่า medical hub นั่นแหละครับ
ฟังดูเป็นภาพอนาคตที่ อืม น่าสนใจแล้วก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ แล้วในการจะไปให้ถึงจุดนั้นเนี่ย เขาวางแผนจะขับเคลื่อนผ่านผ่านกลไกอะไรบ้างคะ
ครับ ในแผนฉบับนี้นะครับเขาแบ่งแนวทางการขับเคลื่อนออกเป็น สี่ เรื่องหลักๆ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น สี่ เสาหลักเชิงยุทธศาสตร์ก็ได้ครับ
สี่เสาหลัก
ใช่ครับ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่วางไว้ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง. การพัฒนาและก็ยกระดับมาตรฐานของระบบบริการสุขภาพ ควบคู่ไปกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
สอง. การพัฒนาสิ่งที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจสุขภาพ
เศรษฐกิจสุขภาพ
ใช่ครับ สาม. การส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังมากขึ้น และ สี่. การพัฒนาตัวองค์กรสบสเองให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือเป็นองค์กรสมรรถนะสูงครับ
อ๋อมีสี่เสาหลักนี่เอง งั้นเรามาลงรายละเอียดทีละเสากันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่เสาแรกก่อนเรื่องมาตรฐานบริการสุขภาพ กับการคุ้มครองผู้บริโภค อันนี้น่าจะใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับคุณภาพ ความปลอดภัยของบริการที่เราใช้กันอยู่
ถูกต้องเลยครับ เสาหลักแรกเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ เป้าหมายหลักก็คือ การพัฒนาเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ของระบบบริการสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นของโรงพยาบาล คลินิก หรือแม้แต่เอ่อสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ อย่างเช่นสปา คลินิกเสริมความงามอะไรพวกนี้ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากขึ้น
อ๋อ คือไม่ใช่แค่มาตรฐานในไทย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่มีมาตรฐานแบบไทยๆ แต่ต้องเทียบเคียงนานาชาติได้เลย
ค่ะ
นอกจากตั้งมาตรฐานแล้วเนี่ยเขายังจะส่งเสริมให้สถานบริการเหล่านี้ทั้งที่เป็นของรัฐของเอกชน ต้องผ่านมาตรฐานที่กำหนดไว้ให้ได้ ซึ่งก็รวมถึงการกำกับดูแลให้เป็นไปตามนั้นด้วย แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ คือมีแผนจะตั้งศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
โห มีศูนย์ความเป็นเลิศเฉพาะทางด้านนี้เลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการคุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้นจริง
ใช่ครับ ใช่เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีแผนพัฒนาระบบเฝ้าระวังให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงปรับปรุงกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้มันทันสมัยขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังด้วยครับ แล้วก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยให้เป็นระบบดิจิตอลมากขึ้นด้วยนะ
ๆ อ๋อ ดิจิตอลด้วย
ครับ เพื่อให้การทำงานมันรวดเร็ว โปร่งใส แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ไปใช้บริการนั่นเองครับ
การมุ่งสู่มาตรฐานสากล มีศูนย์กลางเฝ้าระวัง แถมจะทำเป็นดิจิตอลอีก ฟังดูเป็นการยกระดับที่ชัดเจนเลยนะคะ น่าจะช่วยให้เราอุ่นใจเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เสาหลักที่ สอง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องเศรษฐกิจสุขภาพ ที่พูดถึงการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์หรือ medical hub ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เสานี้เป็นเรื่องของการมองสุขภาพในมิติเศรษฐกิจ ซึ่งอันนี้มันสอดคล้องโดยตรงเลยนะ กับยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ
แล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจอิจฉาฉบับที่ สิบสาม ที่เขาปักหมุดเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจน สบสก็เลยมีแผนจะส่งเสริมผู้ประกอบการไทย ในอุตสาหกรรมบริการทางการแพทย์และสุขภาพให้แข็งแกร่งขึ้นครับ
อืม
รวมถึงการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของสถานพยาบาล และก็สถานประกอบการเพื่อสุขภาพของไทยเราเนี่ยให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ โดยเฉพาะในกลุ่มบริการด้านสุขภาพเชิงส่งเสริมและป้องกันหรือ wellness
Wellness กับ Medical Service
ใช่ครับ แล้วก็ medical service ที่มีคุณภาพสูง เพื่อดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามารับบริการในไทยมากขึ้น
หมายความว่านอกจากการรักษาพยาบาลโดยตรงแล้ว ยังรวมถึงพวกสปาหรือบริการส่งเสริมสุขภาพต่างๆ ด้วย
ถูกต้องครับ เขาจะมีการเน้นพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ให้มีมาตรฐานที่ดี มีการสร้างเอ่อเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่น่าสนใจ แล้วก็มีศักยภาพขึ้นมาด้วย
อ๋อ มีเส้นทางท่องเที่ยวด้วย
ครับ พร้อมทั้งพัฒนาระบบนิเวศโดยรวม ที่มันเอื้อต่อธุรกิจนี้ เช่นการส่งเสริมการลงทุน การตลาด การสร้างเครือข่ายต่างๆ ซึ่งจะดูจากแผนงบประมาณที่วางไว้สำหรับเสานี้นะครับ ก็มีวงเงินประมาณ สามร้อยสามสิบหก ล้านบาทตลอด ห้า ปีครับ
ลงทุนกว่า สามร้อย ล้านบาทเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพ ก็นับว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะคะ คงต้องติดตามดูกันต่อไปว่าจะสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจ แล้วก็ยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาถึงเสาหลักที่ สาม ค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเน้นไปที่พลังของชุมชนเป็นหลักเลยนะคะ แล้วเหมือนจะเห็นว่างบประมาณสำหรับส่วนนี้เยอะที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เสาเนี้ยเป็นส่วนที่ได้รับงบประมาณตามแผนสูงสุดเลย อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ ตลอด ห้า ปี
โห เยอะมาก
ครับ หัวใจสำคัญของเสานี้เลย คือการพัฒนาศักยภาพของกำลังคนภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
อสมนี่เองที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ ซึ่งอสม นี่ถือเป็นกลไกสำคัญในระบบสุขภาพระดับชุมชนของไทยเรามายาวนานแล้ว แผนนี้ก็จะเน้นพัฒนาให้อสม มีความรู้ความสามารถมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะ แต่รวมถึงการจัดการสุขภาพของตนเอง และก็คนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้มันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ health literacy ที่เป็นเป้าหมายระดับชาติด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกจากอสม แล้วนะครับ ยังมีการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของภาคีเครือข่ายสุขภาพอื่น ๆ ในชุมชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชมรมต่างๆ หรืออปท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพแบบบูรณาการมากขึ้น
อืม อืม
มีโครงการที่น่าสนใจด้วย อย่างเช่น โครงการตามพระราชดำริ แล้วก็โครงการพิเศษในพื้นที่ห่างไกล อย่างการพัฒนาสุขศาลาพระราชทาน หรือศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน หรือสสมช นะครับ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงบริการได้ดีขึ้น
การให้ความสำคัญกับอสม แล้วก็เครือข่ายชุมชนขนาดนี้ พร้อมกับทุ่มงบประมาณมากที่สุด แสดงว่าสบสมองว่าพลังจากฐานรากนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการสร้างระบบสุขภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีแผนจะจัดตั้ง ศูนย์ความเป็นเลิศด้านสุขศึกษา และสุขภาพภาคประชาชนด้วยนะ
อ๋อ มีอีกศูนย์แล้ว
ครับ เพื่อเป็นแหล่งพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็นวัตกรรมด้านการส่งเสริมสุขภาพโดยชุมชนเองเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้มาถึงเสาสุดท้ายเป็นเรื่องของการพัฒนาภายในองค์กร สบสเองให้ทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูกต้องไหมคะ
ประมาณนั้นครับ คือการทำให้สบสเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส แล้วก็ทำงานตามหลักธรรมาภิบาลที่ดี เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนภารกิจทั้ง สาม เสาแรกได้อย่างเต็มที่ โดยจะเน้นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการบริหารจัดการภายในองค์กรให้มากขึ้น
อืม ใช้ดิจิตอลเข้ามาช่วย
ครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงไป รวมถึงการบริหารจัดการบุคลากรภายในสบสให้มีความรู้ ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีขวัญกำลังใจที่ดีในการทำงานด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการส่งเสริมการทำวิจัย พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสบสด้วย
แล้วเรื่องความโปร่งใสนี่ล่ะคะ มีการเน้นย้ำเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยคือการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภายในองค์กร โดยจะมีการนำเครื่องมือประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือที่เราเรียกว่า ไอ ที เอ นะครับ
ไอ ที เอ ค่ะ
ใช่ครับ Integrity and Transparency Assessment มาใช้อย่างจริงจัง เพื่อวัดระดับความโปร่งใส แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่าการดำเนินงานต่างๆ เป็นไปอย่างสุจริตตรวจสอบได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องพัฒนาองค์กรตัวเองให้แข็งแกร่งก่อน ถึงจะไปขับเคลื่อนภารกิจภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ฟังมาทั้งหมดแล้วเหมือนว่าแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีของสบสฉบับนี้ ไม่ได้เป็นแผนที่คิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มีการเชื่อมโยงกับแผนระดับชาติอื่นๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ แผนนี้ถูกออกแบบมาให้สอดรับ แล้วก็สนับสนุนแผนใหญ่ ๆ ของประเทศหลายฉบับเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
อืม ค่ะ
รวมถึงแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติหลายประเด็นเลย เช่นการเสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็การพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต
ค่ะ
นอกจากนั้นยังเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม ที่เพิ่งประกาศใช้ไป โดยเฉพาะหมุดหมายที่เกี่ยวกับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง
อ๋อ Medical Hub อีกแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็การท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืน รวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส ของสหประชาชาติ โดยเฉพาะเป้าหมายที่ สาม เรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี Good Health and Well-being ครับ
เหมือนเป็นการวางตำแหน่งให้สบสเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเป้าหมายใหญ่ของประเทศเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เลย และที่สำคัญคือต้องสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลชุดปัจจุบัน แล้วก็นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วย อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เช่น นโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็น สามสิบ บาท plus
ค่ะ สามสิบ บาท plus
ครับ การใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ การพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิให้เข้มแข็ง หรือการผลักดันเศรษฐกิจสุขภาพ ทั้งหมดนี้ล้วนมีส่วนสะท้อนอยู่ในแผนปฏิบัติราชการของสบสฉบับนี้ครับ เป็นการแปลงนโยบายภาพใหญ่ ลงมาสู่แผนปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมของหน่วยงานครับผม
เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่าสบสไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยวนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมการพัฒนาประเทศจริง ๆ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมงบประมาณทั้งหมดที่วางไว้สำหรับแผน ห้า ปีนี้ ตัวเลขรวมๆอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ วงเงินงบประมาณที่ประมาณการไว้นะครับสำหรับแผน ห้า ปีนี้ รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อยเอ็ด ล้านบาทครับ
พันแปดร้อย ล้าน
ครับ ซึ่งก็แบ่งตาม สี่ ยุทธศาสตร์หรือ สี่ เสาหลักที่เราคุยกันไป โดยยุทธศาสตร์ด้านมาตรฐานและคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจสุขภาพ ประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ยุทธศาสตร์ด้านการมีส่วนร่วมภาคประชาชน อันนี้ได้รับงบประมาณมากที่สุดเลยถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ค่ะ
และยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาองค์กรสู่สมรรถนะสูง ประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทครับ
ย้ำอีกครั้งว่าการให้งบประมาณสูงสุดกับด้านการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนี้น่าสนใจจริง ๆ นะคะ สะท้อนการให้ความสำคัญกับพลังชุมชน แล้วก็อสมอย่างชัดเจนมากๆ เอาละค่ะ การเจาะลึกแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีของสบสในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า ทิศทางระบบบริการสุขภาพ แล้วก็การสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนของไทยเนี่ยกำลังจะมุ่งไปทางไหน มีทั้งการพยายามยกระดับคุณภาพมาตรฐานบริการให้เทียบเท่าสากล การสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจสุขภาพเพื่อเป็น medical hub การดึงพลังชุมชน ดึงอสมเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น แล้วก็การปรับปรุงองค์กรภาครัฐเองให้ทันสมัยโปร่งใสขึ้นด้วย
ใช่ครับ เป็นแผนที่ค่อนข้างเอ่อมีความทะเยอทะยาน แล้วก็ครอบคลุมหลายมิติมากครับ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่น่าติดตามต่อไปก็คือ การนำแผนเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติจริง
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ย่อมต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อจำกัดด้านงบประมาณ ทรัพยากร การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ทั้งในระบบเอง แล้วก็อสม ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง หรือการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี แล้วก็บริบททางสังคมที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ การมีแผนที่ดีเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การทำให้สำเร็จตามแผนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ และนี่ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับการพูดคุยครั้งนี้ค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยกำลังมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ระดับโลก ตามยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสุขภาพ แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย เราจะสร้างสมดุลได้อย่างไรคะ เพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือว่าอยู่ในชนบทห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพเหล่านี้ได้เท่าเทียมกัน และบทบาทของอสม ซึ่งแผนนี้ให้ความสำคัญมาก ให้งบประมาณสูงสุดด้วย จะถูกพัฒนาไปในทิศทางไหนในยุคดิจิทัลแบบนี้ เพื่อให้การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนั้นเข้มแข็ง แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการด้านสุขภาพที่ซับซ้อนขึ้นได้อย่างแท้จริง ก็เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อไม่น้อยเลยค่ะ